ทัดดาวทักทายแฟนๆฮิตาชิเป็นภาษาญี่ปุ่น ก่อนบู๊วีลีกญี่ปุ่น แนนทัดดาว บอลเร็ววอลเลย์บอลหญิงไทยทักทายแฟนๆฮิตาชิเอสเตโมริวาเล่เป็นภาษาญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวีลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งฮิตาชิเอสเตโมริวาเล่ของแนนทัดดาวนึกแจ้ง มีคิวพบกับคุโรเบะในวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 13:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สำหรับแนนทัดดาวได้ออกมาแนะนำกับแฟนๆของฮิตาชิเอสเตโมริวาเล่พร้อมฝากเนื้อฝากตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น เพื่อนับถอยหลังก่อนเริ่มศึกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สำหรับวอลเลย์บอลวีลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 มีทั้งหมด 12 ทีมเข้าแข่งขัน ซึ่งจะพบกัน 2 ครั้ง รวม 22 เกม ทีมที่จบอันดับ 1 และ 2 เข้ารอบรอง ส่วนที่ 3-6 ของตาราง เข้ารอบน็อกเอาท์ หาทีมที่ชนะเข้ารอบรอง ส่วนทีมอันดับ 7-12 จะยึดตามอันดับหลังจบ 22 เกมแรก และปีนี้จะไม่มีการตกชั้น เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนรูปแบบลีกใหม่ในปี 2024 ถึง 2025 อย่างไรก็ตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องแนนด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ